พูดวัตถุประสงค์ในการแถลงข่าวในวันนี้หน่อยค่ะ
ก็วัตถุประสงค์ที่จัดงานแถลงข่าวตรงนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับมันมีในส่วนของจุดยืนของบริษัทอยู่แล้วก็คือความเชื่อใจของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งเสมอนะครับผมก็เลยต้อง จัดงานแถลงข่าวนี้ขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจในตัวผลิตภัณฑ์ที่ออกจากบริษัท Hopeful นะครับผม
ค่ะเพราะว่าตอนนี้มันมีข่าวไปเยอะนะคะสับสนเยอะทั้งของปลอมในตลาดที่เราก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่ามีปลอมออกไปนะคะถ้าเกิดว่าเราให้ผู้บริโภคซึ่งเราก็มีแฟนคลับมีคนที่แบบว่าใช้สินค้าเราเป็นขาประจำอยู่พอสมควรนะคะก็เลยจำเป็นที่จะต้องแถลงข่าวเพื่อไม่ให้ข้อมูลมันสับสนออกไปอะค่ะ
แล้วที่ว่ามีการอย.ปลอมเอ้ยเลขทะเบียนอย.ปลอมนี่คือยังไงคะ
ค่ะ ก็คือปกติเนี่ยเลขอย.เราจะมีขอไว้กับทางอย.ใช่ไหมคะปกติเวลาที่เราจะทำอาหารเสริมเนี่ยเราต้องขออนุญาตอย่างที่พี่นาวินพูดให้ฟังนะคะเขาจะต้องมีตรวจสอบโรงงานแล้วก็ตรวจสอบตัว ingredient ของตัววิตามินตัวอาหารเสริมด้วยนะคะซึ่งเราได้เลขอย.ทั้ง2สูตรมาถูกต้องนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่ทางอย.ประกาศก็อย่างที่เป็นข่าวอะค่ะว่ามันมีเลขอย.ปลอมออกไปนะคะซึ่งเขายกเลิกไปแล้วแต่มีการเอาไปใช้งานแล้วก็ปลอมขายในตลาดนะคะมันก็เลยไม่ใช่เลขเราก็เลยออกมาแถลงว่ามันไม่ใช่เลขอย.ที่บริษัท hopeful เป็นคนผลิตแบรนด์เบต้าแคลตัวนี้ขึ้นมานะคะ
ก็จะมีการตรวจสอบยังไงบ้างคะ
ตรวจสอบจากกล่องใช่ไหมคะตัวกล่องนี่อย่างที่แจ้งให้ทราบเลยค่ะก็คือ ข้างหลังกล่องมันจะมีเลขอย.ซึ่งเลขอย.เดี๋ยวนี้ตรวจสอบง่ายคือเราจำเลขไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันมีหลายหน่วยนะคะเลขอย.เนี่ยเราสามารถที่จะคีย์เข้าไปในระบบของอย.ในเพจมี4ช่องทางเดี๋ยวจะส่งให้นะคะตามที่ข้อมูลไปแล้วก็มีสายด่วนอย.ง่ายๆเลยก็คือ1556สามารถตรวจสอบเลขนี้ได้เลยว่าเลขอย.ดังกล่าวเนี่ยมีสถานะคงอยู่หรือไม่ถ้าสถานะคงอยู่แสดงว่าตัวนั้นถูกต้องปลอดภัยแล้วก็ผ่านการอนุญาตจากอย.สามารถรับประทานได้ค่ะ
ผมถามนิดนึงแล้วคนซื้อส่วนมากเขาจะไป search ไหมครับ ส่วนมากคนซื้อก็ไม่ search นะครับ
ค่ะก็ถ้าไม่ search พี่สามารถโทรได้นะจ๊ะ1556 อะไรเงี้ย
ผมถามว่าปกติคนซื้อเขาจะไปซื้อไป search หรือไปโทรหาไหม
อ๋อถ้างั้นอีกวิธีหนึ่งอะค่ะพี่ก็คือพลิกด้านหลังกล่องด้านหลังกล่องมันจะมีจัดจำหน่ายโดยบริษัท hopeful
แล้วของปลอมเขาไม่มีเหรอครับ
แล้วก็ ผลิตเขาจะเป็นอีกบริษัทหนึ่งค่ะที่ไม่ใช่ของเราแล้วก็
จับคนทำได้ยังคะ
ค่ะ
จับคนทำได้ยังคะ
ยังเลยค่ะทางบริษัทเพิ่งทราบจากที่ทางหน่วยงานอย.ประกาศออกไปเนี่ยค่ะก็เพิ่งทราบเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวผมทางฝ่ายกฎหมายก็ได้ไปประสานกับฝ่ายที่กำกับดูแล
ไม่แล้วอย. เขามีของปลอมไหมครับ อย.
นะครับ
ที่ไปจับเขามีของปลอมไหม
กป คนะครับ ตำรวจกปคที่จะต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะไปนำการจับกุมไอ้สินค้าที่ปลอม
ไม่แล้วเขาที่ออกมาคือมีของปลอมเขามีของปลอมหรือยังที่อย.ไปจับมา
เลขที่อย.ประกาศออกมาค่ะค่ะคือเลขตัวนั้นที่อยู่ในตลาด
ไป search ใช่ไหม แต่ว่ายังไม่มีตัวอย่างของปลอม
ทางบริษัท hopeful ยังไม่เห็นนะคะยังไม่เห็นแต่ว่าตัวเลขที่ออกไปอะค่ะตามที่อย.
แล้วในส่วนของฝ่ายกฎหมายนี่กล่าวโทษร้องทุกข์หรือยังครับ
ประกาศเลย
กำลังประสานรวบรวมข้อเท็จจริงข้อมูลเอกสารอยู่ครับถ้าเราได้ไอ้สินค้าที่ปลอมเราก็ต้องไปให้ตำรวจดำเนินการนะครับ
แล้วไปติดต่อทางปคบหรือยังครับ แล้วเราไปแจ้งปคบหรือยังครับ
เพื่อที่ทำการจับกุม ตอนนี้กำลังประสานอยู่ครับผมนัดวันที่30เนี่ยผมจะเข้าไปนะครับ
เอ๊ะอย่างนี้ถ้ามีเลขปลอมเนี่ยของอย.เนี่ยอย.ก็ต้องเป็นโจทก์ร่วมแจ้งกับเราเหรอครับ
ใช่ครับต้องประสาน3ฝ่ายครับมีอย.แล้วก็มีปคปใช่ไหมครับ
แล้วตอนนี้อย.เขารู้ได้ไงว่ามีเลขตัวนี้ปลอมออกมา
รู้แล้วเขาประกาศเองอย.เป็นคนประกาศ
ไม่แล้วเขารู้ได้ไงว่ามันมีของปลอมมา
มีคนร้องเรียนครับ
มีคนร้องเรียนไป
ครับครับครับ
เราคิดว่ามีคู่แข่งทางธุรกิจคนไหนที่แบบว่าอาจจะเป็นคู่แข่งของเราโดยตรงไหม
ครับผม
ก็อย่างที่ท่านประธานกล่าวครับว่าเนื่องจากว่าของเราได้รับการตอบรับจาก
แบบกลั่นแกล้งเลย
ลูกค้าเยอะมากนะครับก็เลยมีธรรมดานะครับเมื่อสินค้าขายดีสินค้ามีคุณภาพก็ย่อมจะมีของปลอมออกมาใช่ไหม
สงสัยใครไหมคะ
ก็กำลังตรวจสอบอยู่ครับกำลังตรวจสอบอยู่ครับไอ้เรื่องอย่างนี้มันมีอยู่แล้วครับไม่ยากไม่ยากครับ
คือลักษณะกล่องจะเหมือนของเราเลยไหมครับ ลักษณะกล่องเหมือนของเราหมดเลยทุกอย่าง
เหมือนค่ะเหมือนยกเว้นเลขอย.กับบริษัทผู้ผลิตแล้วก็ผู้จัดจำหน่ายน่าจะเหมือนเลยค่ะแต่ผู้ผลิตอะไม่ใช่แล้วก็เลขอย.ไม่ใช่ค่ะ
แล้วเขาทำของปลอมมันทำไมกล่องเขาไม่ทำเหมือนของเราเป๊ะเลยครับทั้งผู้จัดจำหน่ายทั้งอย.
คืออย่างนี้ครับผมขยายความนิดนึงนะครับในฐานะที่เป็นโรงงานผู้ผลิตนะครับ เนื่องจากว่าพอสินค้าที่ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับมียอดขายนะครับ มันก็จะมีกระบวนการนะครับในการผลิตของปลอมออกมานะครับซึ่งจริงๆกระบวนการผลิตของปลอมเดี๋ยวนี้นะครับทำได้เหมือนเกือบ100%ตั้งแต่กระบวนการผลิตกล่อง นะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเราติดตัวฮอลโลแกรมนะครับก็ยังมีการทำฮอลโลแกรมที่ได้ใกล้เคียงถึง 99% นะครับซึ่งมีหลายยี่ห้อนะครับในโรงงานของเราเนี่ย ก็เอาง่ายๆเลยนะครับก็ครึ่งหนึ่งนะครับเคยโดนของปลอมมาหมดนะครับหลายๆหลายๆแบรนด์นะครับโดนของปลอมมาหมดตรวจสอบได้ยังไงนะครับอันนี้ค่อนข้างจะตรวจสอบยากนะครับอย.จะมีขั้นตอนในการตรวจสอบของปลอมนะครับโดย2วิธีก็คือการตรวจสอบโดยไปหยิบในท้องตลาดมาแล้วก็ส่งตรวจนะครับส่งไปกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีสารอันตรายไหมพอเจอสารอันตรายขั้นตอนแรกของอย.ก็คืออย.จะต้องแจ้งเตือนผู้บริโภคก่อนซึ่งเป็นเรื่องถูกต้องเป็นเรื่องที่ดีผู้บริโภคจะได้เกิดความระมัดระวังนะครับขั้นตอนที่2คืออย.ก็จะเข้าไปที่โรงงานนะครับไปหยิบ สินค้าตัวจริงจากของโรงงานก็ส่งตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เหมือนกันนะครับก็จะได้ผลยังไงก็อันนั้นก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปที่อย.จะดำเนินการนะครับแต่ตัวนี้เนื่องจากว่าเป็นสินค้าที่ทาง Hopeful เนี่ย ไม่ได้จำหน่ายนะครับมา 6-7 เดือนแล้วนะครับ แต่มีสินค้าตัวนี้ออกมาจำหน่ายนะครับซึ่งเราก็แน่นอนนะครับมันก็ ไม่ใช่ออกมาจากบริษัท นะครับไม่ได้ออกมาจากโรงงานแน่นอนนะครับเพราะถ้าออกมาจากโรงงานเนี่ยก็อย่างที่เรา โชว์ให้ท่านนักข่าวดู
แล้วมันไม่ใช่สินค้าที่ตกค้างจากบริษัทที่จำหน่ายหรือเปล่า
ไม่น่าจะมีแล้วนะครับเพราะสินค้าเป็นสินค้าที่ขายดีมากนะครับแล้วก็สินค้าที่อย่างเราผลิตเนี่ยเราดูจากยอดผลิตนะครับจากของบริษัท Hopeful เนี่ย สั่งผลิตแทบแต่ทุกๆ2อาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นของตกค้างเรามั่นใจว่าไม่มีแน่นอนนะครับ
ของปลอมนี่กินเข้าไปแล้วมันจะมีผลยังไงครับที่มันต่างจากของจริง
อันนี้ต้อง 6 เดือนแล้วครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเขาใส่อะไรลงไป
หรือสาร
นะครับสารสกัดที่เขาใส่ลงไปนะครับ
ยังไม่มีการพิสูจน์ทราบถึงพิษของของปลอมตัวนี้ใช่ไหมครับ
ซึ่ง ครับ
ก็อย่างที่แจ้งไปก็คือเราเพิ่งทราบเรื่องนะฮะแล้วก็เหลือแค่ขั้นตอนที่จะ ได้ตัวสินค้าตัวของปลอมมานะครับหลังจากที่ทราบเรื่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะทางบริษัทจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งครับ
ของปลอมราคานี่ถูกกว่าไหมคะ
ส่วนใหญ่จะขายถูกกว่าใช่
เยอะไหมคะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่คือที่ได้รับร้องเรียนมาเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ได้พูดถึงราคาเขาพูดถึงว่ามีในเลขอย.ที่ไม่ไป search ในเว็บแล้วไม่ตรงใช่ครับใช่ครับ
เราได้ไปทำการสำรวจตลาดหรือยังครับว่าของปลอมกับของเราเนี่ยยังไม่ได้เห็นของ ตัวปลอมเลย
ตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงขั้นตอนกระบวนการที่เราจะสืบตามจับนะครับแล้วก็คือจริงๆผมก็เพิ่งทราบเรื่องเมื่อวันศุกร์ก็ในระหว่างนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนครับ
แต่ที่เห็นมาของปลอมส่วนใหญ่ก็กล่องผู้ผลิตอะไรมันก็เป็นเหมือนกันเป๊ะหมดเลยนะเอาเลขอย.
ครับ
ทำไมเขาต้องทำไม่ให้เหมือนนะครับ เพราะปกติถ้าของปลอมจริงมันต้องทำเหมือนทุกอย่าง
จริงๆแล้วมัน
คือจริงๆอย่างนี้ครับคือเรามองว่าก็เป็นการสวมครับเป็นการสวมนะครับเป็นการสวมเลขอย.นะครับที่ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับแล้วก็การจำหน่ายเนี่ยก็เป็นการจำหน่ายออนไลน์นะครับซึ่งค่อนข้างจะ ควบคุมยากนะครับเพจพอเราตรวจสอบไปนะครับก็ปิดเพจหนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับกระบวนการของปคบนะครับก็คือ ปคบจะมีหน้าที่สืบนะครับสืบจับซึ่งต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ รวมถึงตัวโรงงานผู้ผลิตด้วยนะครับก็จะเป็นโรงงานที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนกับอย.ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็เป็นการทำงานที่ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับสำหรับ ทั้งอย.เองทั้งปคบเองนะครับที่ไปสืบจับครับ
ไม่ผมหมายถึงว่าเวลาเขาปลอมของ
ครับ
มาในกล่องเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าหมายถึงเลขอย.มันก็ต้องเหมือนของเราบริษัทผู้จำหน่ายก็ต้องเหมือนของเราหมดทำไมนี่เขาต้องเปลี่ยนเป็นชื่อของเขา
คือจริงๆเลขอย.นี่เป็นเลขเก่า นะครับที่
ของเราป่ะ
ใช่ครับเป็นเลขเก่าที่ผลิตที่โรงงานเก่า
อ๋อเป็นเรื่องของกัน
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นโรงงานเก่าถูกไหมครับเป็นโรงงานเก่าซึ่งเมื่อปีที่แล้วต้นปีนู่นนะครับซึ่งเรายกเลิก
ใช่ครับ ครับปีที่แล้ว
ได้ยกเลิกไปแล้ว
ไปแล้ว
ยกเลิกไปแล้ว
ใช่ครับเรายกเลิกไปแล้วครับ
เราเป็นคนยกเลิกเองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
เราคิดว่าเป็นคนฝีมือคนในบ้างไหมคะ
เรายก อืมอันนี้
แบบว่าคิดว่าเอาของเก่าเอารายละเอียดเดิมเอาข้อมูลเดิมเอากล่องเดิมไปทำใหม่
ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่า ผมยังมองไม่เห็นถึงแรงจูงใจเพราะว่าสินค้าเนี่ยเมื่อขายไปแล้วแล้วมีการสั่งผลิตทุกๆ2-3อาทิตย์เนี่ยมันก็ไม่มีความจำเป็นที่จะมีของค้างเหลือสต็อกในที่จะเอาของเก่ามาขายนะครับ
ไม่ค่ะคือแบบว่าเอาสูตรของบริษัทเราอะไปทำใหม่
กล่อง
เออแบบว่าเอา
อืม
กล่อง
ทั้งเซตเลยอะก๊อปข้อมูลไปแล้วให้อีกบริษัทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นฝีมืออย่างนี้บ้างไหมแล้วก็แบบทำ
ถ้าจะแยกกัน
ผมขออันนี้ขอให้
เลขอย. ไม่ทันแล้วก็ไป
ครับ
แนวคิดนะครับถ้ามีคน
เป็นไปได้ไหม
อืม
คือเราเดิมทีเราจ้างบริษัทผลิตใช่ไหมครับแต่ว่าปรากฏว่า
เออ เรื่องอะไร
เราไม่แน่ใจนะว่าบริษัทนั้นเราได้คุณภาพหรือเปล่าพอความเกิดความไม่แน่ใจเนี่ยทางบริษัทก็ยกเลิกไป
อืม
ยกเลิกการผลิตและยกเลิกเลขอย.ด้วย แต่ว่ามันออกมายังไงเนี่ยทางบริษัทกำลังทำการตรวจสอบอยู่ว่าอาจจะออกมายังไงเราก็ไม่กล้าฟันธงใช่ไหมครับขอเวลาในการ
นานไหมพี่
ทำการตรวจสอบ
เวลาตรวจสอบ
ก็เนี่ยเดือนหน้าเดือน
รีบ
อืม
ต้องเร่งรีบเพราะว่ามันเสียหายกับบริษัทต้องรีบทุกอย่างครับมันจำเป็นมากนะครับ
ต้องรีบ
ปัจจุบันนี้ช่องทางการจัดจำหน่ายของเรานี่เป็นอย่างไรครับ
ครับครับ
แล้วก็วิธีแก้ปัญหาเนี่ยช่องทางตัวนี้เนี่ยช่วยได้ไหมครับความปลอดภัยของผู้ซื้อครับ
อืมช่องทางตอนนี้จะเป็นในเรื่องของการจัดจำหน่ายในอินเทอร์เน็ตก็คือเป็นออนไลน์ 100% นะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะมีการหนึ่งก็คือเราจะมีการตรวจในเรื่องของ ในส่วนของสมาชิกของตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับบัตรสมาชิกไปอย่างที่หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะต้องเข้าในที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยวิธีการแก้ไขปัญหากระบวนการขั้นตอนเหล่านี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับอันนี้คือเป็นแนวทางที่จะบอกตัวแทนจำหน่ายผู้แทนจำหน่ายแล้วก็ผู้บริโภค
ใช่ ถูกต้องครับ
อันนี้เรา วางแผนยังไงต่อยังไงบ้างอะครับแผนที่เราวางไว้ที่จะบอกผู้แทนจำหน่ายครับ
จะจัดงานอบรมฮะจะจัดงานอบรมแล้วก็ในส่วนของที่ อบรมในส่วนของผลิตภัณฑ์มันมีอยู่แล้วที่บริษัทนะฮะก็คือจะแจ้งในเรื่องของมาตรฐานการผลิตอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เวลาการสั่งซื้อเนี่ยผมอาจจะมีกำลังคิดอยู่นะครับว่าเราต้องทำยังไงให้สะดวกต่อลูกค้าบ้างเพราะว่าอาจจะมีช่องทางง่ายๆให้ลูกค้าติดต่ออาจจะเป็นสายตรงที่สามารถโทรสอบถามบริษัทได้ว่าเป็นสินค้าของบริษัทผู้แทนจำหน่ายคนนี้ใช่ผู้แทนจำหน่ายของบริษัทที่แท้จริงไหมนะครับผม
ตัวทางบริษัทมีแนวคิดที่จะทำสติ๊กเกอร์อะไรพิเศษขึ้นมาที่สำหรับกล่องที่ว่าให้แตกต่าง
มีครับตอนนี้กำลังทำในส่วนของ barcode ฮะ QR code นะฮะแล้วก็ระบบติดตามผล ในส่วนของเมื่อลูกค้าสแกนเนาะสแกน QR code เนี่ยก็สามารถที่จะเช็คได้ว่า คุณสมบัติเป็นยังไงแล้วก็ในเรื่องของสั่งซื้อกับทีมงานท่านไหนเพราะว่าเราก็ต้องเช็คได้อีกว่าสั่งซื้อกับตัวแทนท่านไหนนะครับ
อีกสักคำถามนะครับ
ครับผม
บริษัทมีแนว ที่จะแก้ปัญหานี้กับอย.นะฮะราชการเนี่ย
ครับ
จะชี้แจงมีขั้นตอนยังไงพอจะได้ไหม
ต้องให้พี่ทนาย
ครับ ต้นเราก็ต้องไปเบื้องต้นก็ทำความเข้าใจกับท่านทางยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณทางอย.นะครับที่รับเรื่องร้องทุกข์เพราะว่าเราเล็งทางอย.กับเราเนี่ยก็มีเจตนารมณ์เดียวกันเพื่อที่จะนะครับเพื่อที่จะปกป้องสิทธิ์ของประชาชนนะครับผู้บริโภคเป็นหลักนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางอย.ที่แจ้งให้บริษัททราบและบริษัทก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานถ้ามีความผิดทางกฎหมายไม่ว่าทางแพ่งหรือทางอาญาทางผมก็จะดำเนินการต่อไปนะครับกับผู้ที่กระทำความผิดนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ